ของ พระครูปลัดอัจสิทธิ์ บวชก็ไปอยู่ทั่วทีปทั่วแดนไปต่างประเทศก็ไป สุดท้ายมาอยู่บ้านเจ้าของคือเขา บุญไผบุญมัน เพราะนั้นนี่คือบุญ บุญของเพิ่นสร้างเอาไว้ บุญอันหนึ่งที่มันง่ายๆเลย อยากให้โยมเฮ็ดเอา ถึงพระสิเป็นอย่างไรก็สร้างโยมอย่าได้หมดศรัทธา อย่าเฮ็ดให้เจ้าของเสียโอกาส ทำบุญเอาไว้ ยามทำบุญอย่าเจาะจงเป็นผู้นั้นผู้นี้ ถวายเป็นสงฆ์ไปเลย ตามาเลยว่าโอ้โยม บ่ถือกันกับพระนะนะ สั่งพระอยู่วัดหนึ่งบ่แม่นแถวบ้านเฮาดอก อีหลีบ่แม่นบ่แม่นบ้านเฮา โยมเว้าให้ฟังโอ้ยพระนี่จังได๋น้อคือ เว้าเป็นตาสั่งแท้พะนะ ยามใส่บาตร คันบ่ใส่บาตร มันก็สิบ่ได้บุญ สั่งเพิ่นแล้ว ใส่บาตรอยู่ยามพระมาบิณผ่านหน้าบ้านก็ใส่บาตรอยู่แต่ว่าหากบ่ไปวัด เคยไปวัดเคยไปรักษาศีลวันพระวันอุโบสถนี่เคยไปมาตลอด ยามสั่งเจ้าอาวาสแล้วบ่ไปเลย ใส่แต่บาตร บ้านนี้มีบ่ แถวหนองหงส์เฮานี่มีบ่ สั่งเจ้าอาวาสบ่ไปวัดเลยพะนะ บ่ไปรักษาศีลเลย ยามไปบิณฑบาตเจ้าอาวาสฮู้ว่าทางนี้ เขาสั่งก็บ่ไปให้แต่ลูกน้องไป เจ้าของก็ไปสายอื่น พระก็ฉลาดคือกัน ทางใดเขาสั่งก็บ่ไปแล้วเนาะบิณฑบาตอะไรเขาก็สิบ่ใส่บาตรให้ ไปสายเขาบ่สั่งนั่นแหละ ก็เลยว่าโอ้โยม โยมตัดบุญเจ้าของแล้ว เพิ่นเฮ็ดจังไดก็เรื่องของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นเพื่อ เพื่อประโยชน์ ประโยชน์ของวัดนั่นแหละเราจังบอกจังดา อีกจังหน่อย แต่ว่าโยมก็สิสั่งพระอีกเด้ ยามเลือกตั้งใครเข้ามาแล้ว บางเทีพวกมาเลือกตั้งก็มาหาเจ้าอาวาส มาขอพรจากเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเว้านำหมดเนี่ย ผู้นั้นเขามาหาก็เว้านำผู้นี้เขามาหาก็เว้านำเว้านำสู่สู่ทางเนี่ย ให้พรหมดสู่คน ไผจะได้เป็นบ่ได้เป็นบ่เรื่องของเจ้าแต่มาหาพระพระให้พรหมดทั้งสองฝ่าย แต่ลังมอง นี่ที่เขาสั่งอันหนึ่งจังซี่แหละ เลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ว่าเจ้าอาวาสเข้าฝ่ายนั่นบัดนี้เลยบอกมา ยิ่งเจ้าอาวาสเราแบบ ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ นะไผมาหาก็ว่าน้ำหมด เลือกตั้งแล้วทั้งพี่แพ้ทั้งพุ่นได้โอ้ยสั่งเจ้าอาวาสเลยบัดนี้ ตัดบุญเจ้าของ เป็นเจ้าอาวาสก็นักใจกันเดโยมมาหาก็ต้องบอกสองฝ่ายคันบ่บ่ได้ที่เขาข้างนั้นข้างนี้ก็บ่ได้ นี่คือ เรื่องอีหลีเพราะนั้นโยม เป็นพระก็ลำบาก คือกัน เสียเฮ็ดให้ถือใจโยมทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ มันเฮ็ดให้มันดีอาตมาเลยว่าเอาบุญง่ายๆโดยการรักษาอุโบสถศีลมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง ที่ประกอบด้วยองค์แปดเฮายังมีการสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา บุญเกิดขึ้นกับเฮาอยู่แล้ว อันนี้บุญเกิดง่ายๆอยู่บ้านก็ได้ อยู่บ้านก็มี มีบุญเพื่อน บ่ ให้ผมบอกโดนบ่ได้นี่ บ่ผมมีเวลาลงมาเป็นได้บัดนี้ <laughs> อย่าเบิ่งนาฬิกาก่อนโอ้ ได้ครึ่งนึงแล้วตัวนี้ อีกยี่สิบนาทีเนาะ อีกสิบนาทีสิบห้านาที อาตมาได้ยินจากปากโยมผู้หนึ่ง อาตมาฟังเพิ่นแล้วอาตมาก็ขนลุกแหมโยม โยมไม่ออก โยมไม่ออกผู้หญิง มื้อเช้าเพิ่นก็ไปวัด เพิ่นบ่ให้ฟังว่าเพิ่นไปปฏิบัติธรรมอยู่หม่องหนึ่ง วัดวัดหนึ่ง ไปนั่งสมาธิแล้ว เรามีอาการของสมาธิคนบ่เคยมีสมาธิ เราสามารถเข้าฌานได้เนี่ยบ่แม่นธรรมดา นั่งสมาธิเข้าฌานในปฐมฌานเนี่ย มันเป็นธรรมที่อันยิ่งยวดของมนุษย์เลยเนี่ย พระลางองค์นั่งสมาธิมาตั้งแต่เฒ่าหอดแก่เขาบ่มีบ่เข่าบ่ถึงก็ได้ก็มี โยมบางคนเข้าวัดมาเนี่ยจักปีแล้ว โยมนั่งสมาธิได้ฌานจักเสียยังไม่ออก บ้านโคกลาม <laughs> ได้แล้วเนาะโยม โยมไม่ออก บ้านโคกลามเก่งทุกคนอยู่บ่ นั่งสมาธิเนี่ยว่าจะโยมว่าจะพระเพราะจำกัดว่าเป็นโยมเป็นพระเป็น ไผกสาม ขันย่ามเพิ่นมีบุญแล้วเพิ่นนั่งสมาธิเนี่ย จิตมันเป็นสมาธิมันผ่านวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา ประกอบด้วยองค์ห้าเรียกว่าปฐมฌาน สมัยอาตมาเรียน นักธรรมจันตีท่องในเมื่อแล้ว ปฐมฌานเนี่ยวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาเนี่ย ข้อที่ห้าที่ห้าเป็นองค์ฌาน มีอารมณ์เดียวรู้อยู่อารมณ์เดียว จากนั่งสมาธิมาแล้วกายมันเบา ขันจิตเป็นสมาธิมันสิเบาเด้ไม่ออก มันบ่หนัก ขันนั่งสมาธิจิตมันเป็นสมาธิมันหนักปนต้นรถ ขากะหนัก หัวกะหนัก ข้อกะหนัก ข้อหนักบ่โยมแถวนี้ ไปแต่ข้อหนักนะอาตมาว่า หนักหลายก้มมันเอาขึ้นมาได้ หัวมันหนัก นั่งไปมาหัวหนัก ยังหูเมื่อยังดึงข้อขึ้น ดึงหัวขึ้นมา สังเกตเบิ่งโลดหัวสิหนัก ขันนั่งสมาธิเบิ่งลมหายใจเข้าลงคนภาวนาพุทหายใจเข้าว่าโธหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธ เบื้องต้นให้ภาวนาว่าหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกโธ มันเป็นการเป็นอุบาย ของผู้ฝึกใหม่ ขันว่าจังสี่ไปอยากขันจิตมันสงบหรือเข้ามาพุทโธมันเสียหายไปโดยธรรมชาติ กายเริ่มเบา ลมหายใจจากลมหายใจยาว หายใจออกยาวหายใจเข้ายาวจากยาวๆมาเริ่มมาปานกลางมันก็มาเริ่มสั้นจากสั้นอีกแล้วก็คือจังเข้าว่าหายใจ เมื่อบ่รู้สึกว่าของบ่หายใจแต่ยังมีลม มีสติอยู่หายมีสติอยู่แล้วว่าเฮาหายใจอยู่แต่บ่เห็นลมหายใจคือมันเบาแฮง มีแต่ความรู้สึก อยู่อารมณ์เดียวมีแต่ความสุข อยู่ในอารมณ์นั้น ตอนนี้ถึงตอนนี้เนี่ยโยมบ่เคยเข้าถึงจุดนี้เนี่ย อารมณ์เดียว โยมเลยโอ้ ว่าแม่นเฮาสิตายแล้วบ่บ่เห็นเจ้าของมันเบาแล้ว เบาแล้วกายเบาแล้วจิตเฮามันเบาแล้ว ย่านเจ้าของตาย เราเลยไปบอกให้ หมู่ฟังหมู่ บอกให้คนบ่เคยนั่งสมาธิฟังอย่าไปบอกให้ฟังเด้อ เขาสิบาป เพราะเขาบ่ฮู้ว่าเศร้าเด้อย่าไปเฮ็ดเด้มันสิบ้าเด้มัน คันเขาบ่ฮู้ว่าสิบ้าเด้นะสิตายเด้นะนะ ไปบอกไปฟังเขาว่าอย่าไปเฮ็ดอีกเด้อมันสิตายเด้นะ ตายแล้วจะเขาล่างบ่ได้เด้นะ ตามาโอ้ บัดว่าตามาฟังโอ้ มาขนลุกเลย ดีใจนำเพิ่นหลาย ป๊าดโยม เจ้าคือเก่งแท้ นั่งสมาธิถึงจุดนี้เลยมันคาบเดียว ทั้งที่ของนั่งมาเป็นชั่วโมงแต่มันคือยังคราวเดียวเอง ไม่ได้นั่งโดนเลย มันมีความสุขกับอารมณ์ในคราวเดียว จนว่าจะอาจารย์บอกว่าสมควรเกียรติคลายสมาธิก็เลยมาแผ่เมตตา เพิ่นสงสัยมาบอกแต่มาฟังแต่มาโอ้ โยม เจ้าคือเก่งแท้ว่ะ คนบ่เคยนั่งสมาธิถึงจุดนี้ไปบอกให้กันฟังบ่ได้ เขาบ่รู้เรื่องนั้น แต่ว่าบ่ต้องไปบอกให้เขาฟังเด้อ เจ้าเนี่ยเก่งแห้งได้ถึงระดับฌานได้ถึงปฐมฌาน ตอนนี้เรามาจองเป็นเจ้าภาพกฐินให้อาตมา ให้พี่กับน้อง คนละแสน ล่างอ้อยอยู่ หนองโกงทองมาแล้วเจ้าของกฐินวัดป่าสาขวัญ เราโอสภาวะนักการนั่งสมาธิให้ฟังว่าเพิ่นชอบนั่งยามกลางคืน นั่งคืนอารมณ์มันสงบว่านั่งแล้วมันเป็นสมาธิแบบนี้เป็นยังไงเนาะโอ้อาตมา ฟังแล้วขนลุกเลยน้ำตาไหลเลยมีปิติเกิดขึ้นกับเพิ่นได้บุญน้ำเพิ่นอีกว่าถึงจุดนี้เนี่ยพากับโยมผู้ใดได้เนี่ย อารมณ์นี้เป็นอารมณ์ปฐมฌาน ตรงนี้แหละบุญหาประมาณไม่ได้เลย เนี่ยอาตมาอยากให้โยมได้แบบนี้อยากให้ขันโยมถึงจุดนี้แล้วโยมจะไม่งอนแง่นคลอนแคลนเลย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อมั่น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดชีวิตเลย บาปบุญคุณโทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต้นนี้มันจะเสื่อมมันมัด ขันนั่งไหนโดนเจ้าก็ห้องไห้น้ำตาไหลออกมาเลย พูดเรื่องสมาธิเนี่ยธรรมะบ่ได้พอสมควรอยู่พอโยมบอกธรรมะธรรมะธรรมะโอ้ เราได้เข้าใจ เราได้เปรียบออกมาว่าคนเฮาเนี่ยเรื่องสมาธิเนี่ยโยมนั่งสมาธิเนี่ยถ้าโยมนั่งพระนั่งสมาธิเนี่ย นั่งมานั่งกันนะแต่มาถึงจุดนี้เนี่ยมันยากมันจะถึง มันจะถึงได้ถ้าส่วนมาเขาก็หูเป็นลมหายใจเขาซื่อๆเขาออกเขาออกเขาออกอารมณ์สมาธิระดับหนึ่งสมาธิมันมันเป็นขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ส่วนมากเขาจะได้สมาธิระดับต้นขณิกะสมาธิ สมาธิหน่อยๆสมาธิข้าวเดียว อัปปนาสมาธิเนี่ยก็ได้สำหรับบางคน แต่อัปปนาสมาธิเนี่ยยาก อ่า อาตมาเลยเมื่อนี้พาโยมพาพระสวด มนต์แปล อานาปานสติกรรมฐานแปล สิบหกขั้นตอน เอาไปใส่ อันนี้เนี่ยเป็นการเกาะป้องกัน ให้โยมก็ดีให้พระก็ดี ขันเขาหายมากก็ให้มันใจมัน อ่อนลงอย่าหายเขาเร็วหลาย หูอยู่มีความหูความหายแต่ให้มัน ซาลง มันลดระดับลงคอยหายเขาตอบ ถ้าเขาหายมากก็จะหายตอบเขา ขันขันเขาหายตอบเขามันก็เป็นการสร้างบาปให้ทั้งสองฝ่าย ด่าเขาเขาก็บาปเขาก็บาป เครียดเขามันเขาบ่ต้องไปด่าเขาตอบให้เขาหายฝ่ายเดียวอดเอา คันมีสมาธิมันจะอดได้อยู่คราวหนึ่ง คันเคยห้องไห้ก็สิห้องไห้คือกันแต่ว่าห้องไห้บ่โดนก็สิสิเศร้าไห้ไห้ง่าย เนี่ยผลของสมาธิ พระอาตมาอยากให้โยมให้พระเนี่ย ฝึกสมาธิให้ได้ นั่งสมาธิให้ได้อยู่บ้านก็เฮ็ดได้ อยู่วัดก็เฮ็ดได้อยู่หม้องไหนที่เฮามีความสงบเฮ็ดไปโลดโยมมันสิเปลี่ยนวิถีของเฮาได้เปลี่ยนคนได้ นั่นศาสนาพุทธเนี่ยยังเปลี่ยนคนชั่วมาเป็นคนดีได้ ดีมุ่งนี่เนี่ย โยม คนชั่วนี่ บางคน พ่อแม่บ่เอาเด้ ลูกเจ้าของแท้ๆสอนมันบ่ได้ มาเอาให้พระสอนให้ พระก็สอน อยากให้บวชพระก็บวชให้ ขี้เหล้าขี้ยามาก อยู่บ้าน โยมเฮ็ดบ่เฮ็ดหยังให้บ้านก็ไล่ไปวัดแม่นบ่โยม ไล่เข้าวัดบ่แถวนี้ ขี้เหล้ามากก็ไล่มาวัด คันบวชแล้วก็สิเป็นผู้ดี โยมว่าดีบ่ ดีบ่โยม ดีแม่นบ่ ขี้เหล้าอยู่บ้านโอ้ยกินเหล้า กินแต่เหล้าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บัดบวชแล้วก็คือจังดีขึ้นเป็นพระดีอยู่เด้อล่ะ อาตมาว่าโอ้ยศาสนาพุทธนี่ ดีหลาย เขาถิ่มแล้วเอามาบวช มาเก็บเอามาบอกมาสอนมาเลี้ยงเอาก็ยังเป็นคนดีขึ้นมาได้เป็นพระดีขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธสอนหมดคนดีก็เอาคนชั่วก็เอาสอนคนชั่วเป็นคนดี สอนขี้เหล้าให้เศร้าเหล้าเศร้ายา ให้เป็นพระดีๆก็มี อาตมาปีนี้ก็รับมารับผู้ จอมยุทธเลยโยมจอมยุทธ รับจอมยุทธมาบวชสอง สองคนนำกัน
อยู่ฝั่งตรงกลางค่ะ
ผู้ใด
พระเปยไหมค่ะหลวงพ่อเปยไหมค่ะ
พ่อเป่ย นี่ก็จอมยุทธบ่
จ้าจอมยุทธดังคักเลย
จอมยุทธนี่ขี้โกง จอมยุทธนี่เลี่ยมไหล
แต่ว่าเราบ่ได้อยู่บ้านนี้หรอกจ้ะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่
จอมยุทธนี่ถ้าว่าบวชให้เล่าเพื่อน บวชให้ย้อนผู้ใหญ่ไปหา อ่าเราเราปะเมียมาบวชแต่มาปะก็จะเก่งไว้ปะเมียมาบวช
เราอยู่บ้าน แต่ว่าเรามาหาอยู่นอกบ้าน หลานเราเลยพา
อ่าเรื่องของมันก็คือเราจะบวช บวชก็บวชให้โยเราก็เลิกได้โยเรา แต่หากเราบ่อยู่นำ บ่อยู่นำ แต่มาใส่ดุ ใส่เฮ็ดเวียกดุ สมาบวชอยู่ซื่อๆนี่ว่าไรเด้เป็นพระมันต้องมันกว่าโยมเด้ ตื่นที่ดึกดึกตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์ ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วก็จมน่ะนะ ประมาณใส่แล้วดุเลยหนีไปจ้อย บ่อยู่นำเนาะ หนีไปโดนแล้ว ขอสุทธิ ขอที่ธรรมะธรรมะบ่ออกให้ดอก คันดื้อบ่นี่บ่ออกให้ดอก คันว่าม่วนๆง่ายๆสิออกให้อยู่ บ่เอาหัวสุทธิหนีไปอยู่โน่นดินแดงเท่าซุมื้อนี้นะ บวชบ่ทันได้อีหยังก็สิไปพุ่นไปพี่แล้วอาตมาว่า ให้ท่องนั่นท่องนี่ก็ท่องบ่ได้สิไปเอาอีหยัง บ่อยากอายโยมบ่ติ <laughs> เลยบ่ออกจังซี่ให้คันไปบ่ยากโอ้มึนบ่ออกให้เด้ เออแล้วแต่สิไปโลด เออเพิ่นว่าแม่เพิ่นเสีย เพิ่นก็ไปก็เลยบ่มาเลยขนของไปหมดเลย อืม บอกคือที่ให้ นั่นก็ดี ผู้นั่งอยู่นี่ก็คือกันเด้นี่โยมแม่ใหญ่ เจ้าอาวาสวัดหินนี่ เป็นกำนันเก่านี่ กินเหล้าว่าซั่นในยามก่อนบวชบวชอยู่ก็ยังเมาอยู่เด้นี่ บวชให้เป็นพระแล้วหายปิดถิ่มเลย เป็นเจ้าวาดเท่าเสมอนี่แหละย้อนย้อนมาบวชขันบ่บวชให้ตายแล้ว <laughs> บุญบวชมีนะเพราะฉะนั้นอาตมาว่าศาสนาของเฮานี่ไผจังไดก็สร้างขันมาเข้าเป็นพระแล้วดีหมดโยม ขันบ่ดียังไล่ออกไป บวชให้ก่อน ขันบ่เศร้าเหล้าบ่เศร้ายาก็ไล่ออกไปซะ ขันเศร้าได้ก็ถือว่าเป็นบุญของเพิ่น มาอยู่เป็นพระนี่ มันดีตรงนี้ เพิ่นให้สวดมนต์นั่งสมาธิซุมื้อมันจะเปลี่ยนจิตใจของคนได้ เคยสูบยา อยู่วัดพรรษานี่บวชให้สองไม่ได้จอมหยุดเลย เอ้ยมันขนาด บวชให้ก็ดีเท่าเสมอเลยโยมดี นะแต่ว่าเรา เป็นอย่างการสวดมนต์การนั่งสมาธิ มันเป็นบุญเฮ็ดให้เฮามีบุญกุศลเกิดขึ้นได้ มันละความชั่วได้นั่งสมาธิอดีตเฮาเคยผ่านมามันละไปละไป เหลือแต่บุญกุศลเกิดขึ้น อันนี้ก็อาตมาอาตมาว่าเป็นศาสนาพุทธเป็นที่ฝึก ฝึกคนที่ควรฝึกได้ ดีหลาย นี่เอาโยมมาฝึกเบิ่งที่เด็กหน่อย เนี่ยซ้ำเนี่ยมันฝึกได้เลย ลูกหลานโยมเอาหลานมานำดีหลาย ลูกหลานตามาอยู่วัดป่าสะขวัญ สมัย มันเรียนประถมอยู่เนี่ย แม่มันไปเฮ็ดงาน ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพ ลูกลูกซ้ำนี่ ให้แม่ใหญ่เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่ก็ไปวัดทุกวันพระวันพระวันพระวัน วันพระในในพรรษาก็ไปนอกพรรษาก็ไป เด็กหน่อยกลับจากเรียนก็ขี่จักรยานไปหาแม่ใหญ่อยู่วัด สวดมนต์กับแม่ใหญ่อยู่วัดยามมื้อแลงยามมื้อเช้ากลับนำ เฮ็ดจังซี่เด็กหน่อยซุ่มนี่ ได้เป็นครูเป็นหมอ เฮ็ดงานราชการสู้คนแม่ใหญ่ บ่มีไผขี้ร้ายเลยได้ดีทุกคน เป็นบุญของเขา นะเขาฝึกได้เป็นบุญผ่านของสมาธิธรรมะบอกนิทานชาดกให้ฟังอย่างอาจารย์พูดเราเฮ็ดตรงนั้น ให้กำลังใจเด็กหน่อย ดีหลาย ขออนุโมทนากับญาติโยมเด้อเวลาที่บอกมากก็สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ พอธรรมะเดียมามันนี้ก็ดีอกดีใจ กับท่านพระครูปรัชญาสิทธิ์ พระครูโพธิวราภิรมย์พระอาการ พระอธิการดำวิทุโล พระอธิการวรรณชาติ พระครูสังฆรักษ์อำนวย แล้วก็อาจารย์ มหาพลชัยมาบ่ พลชัย มาลงไปแล้วบ่ ไป ในเขตตำบลหัวหินทั้งสองเขตที่ร่วมกันมาเป็น ประโยชน์กับญาติโยมเป็นประโยชน์กับเทวดาตรงนี้ขออนุโมทนา ขอญาติโยมสุขุทุกคนจงมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณและประสานวัดสู่ขู่สุขคนเด้อ เอาตื้มให้ได้รวยเด้อ
สาธุ
รวยหลายก็ให้ตามานำในเด้อ
สาธุ สาธุกับเมตตา พระคุณอาจารย์พระครูวิมลญาณวิสิฐ รักษาการเจ้าคณะอำเภอหนองหงส์ ได้เมตตา กล่าวธรรมิกถา อันจะเป็น ประโยชน์ นะกับญาติกับโยม พ่อขาวแม่